สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณลูกอยากทานสปาเกตตี้ค่ะ เริ่มจากต้มเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไป จากนั้นเส้นสปาเกตตี้จะอ่อนตัวลงไปเองนะคะ ถ้าอยากให้เร็วๆก็ช่วยเอาทัพพีกดมันลงไปให้จมน้ำเลยค่ะ รอเส้นสุกค่ะ ระหว่างรอก็มาเตรียมเครื่องนะคะ ใช้หอมหัวใหญ่ค่ะ จะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ คุณลูกอยากทานไส้กรอกค่ะ บอกว่าใส่ไส้กรอกด้วยนะคะแม่ ได้เลยค่ะ หั่นเฉียงๆนะคะ ไส้กรอก จากนั้นมะเขือเทศค่ะ ทำเป็นลูกเต๋าขนาดชิ้นเล็กๆ เหมือนกับหอมหัวใหญ่เช่นกันนะคะ เมื่อเตรียมเครื่องเสร็จแล้ว ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกใสค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไป ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ใส่มะเขือเทศ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้มะเขือเทศสุกค่ะ และใส่ไส้กรอกตามลงไปค่ะ อื้อหือ หอมมากเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูเส้นกันนะคะ ว่าสุกหรือยัง ก็ได้พอดีค่ะ เส้นสุก ตักเส้นขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ หมูสับไส้กรอกของเราลงไป อยากทานเยอะน้อยแค่ไหนก็ใส่ตามชอบค่ะ เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมตักเสิร์ฟค่ะชอบเข้มข้นก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปอีกนิดนึงนะคะ สปาเกตตี้สูตรนี้ถูกใจคุณลูกนักแล
ว้าว